สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนร้อยเชือกรองเท้าลายเท่ๆแบบนี้นะคะไปดูวิธีการร้อยกันเลยค่ะ มาดูวิธีการร้อยกันเลยนะคะซึ่งรองเท้านักเรียนนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้ารูนะคะพี่อ้อมจะนับจากรูที่หนึ่งนะคะสอง สาม สี่และห้านะคะเรามาเริ่มร้อยกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะเตรียมเชือกผูกรองเท้าไว้แบบนี้นะคะแล้วร้อยเข้ามาในรูที่ห้าก่อนเลยนะคะจากฝั่งขวานะคะนี่นะคะร้อยจากด้านนอกเข้ามาด้านในแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ร้อยมาฝั่งซ้ายเลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะทำการดึงปลายเชือกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะพี่อ้อมจะร้อยฝั่งขวาก่อนนะคะนี่นะคะเราก็จะ ดึงมาแบบนี้ค่ะ แล้วร้อยเข้ามาในรูที่สี่ของฝั่งขวานะคะจากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะเราจะทำฝั่งขวาก่อนนะคะนี่ค่ะ ต่อไปเราก็ทำฝั่งซ้ายนะคะทำเหมือนกันเลย ขั้นตอนนี้นะคะก็ให้สวมเท้าเข้าไปวัดความพอดีได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นรูสุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะทั้งสองฝั่งก็จะออกมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะดึงไขว้มาแบบนี้นะคะนี่นะคะเชือกที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะเราก็จะดึงมาฝั่งขวาแบบนี้ค่ะแล้วเชือกที่อยู่ฝั่งขวาเราก็จะดึงมาฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะนี่นะคะจุดสังเกตนะคะเชือกที่อยู่ฝั่งขวานะคะจะอยู่ด้านบนนะคะแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จับเชือกที่อยู่ฝั่งซ้ายเส้นล่างตัวนี้นะคะร้อยเข้ามาด้านล่างนะคะ เส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็จับเชือกเส้นที่อยู่ฝั่งขวาค่ะ ร้อยเข้ามาด้านล่างนะคะของเส้นที่สองตัวนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนนี้นะคะเชือกที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะจะอยู่ด้านบนนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปข้างล่าง ของเส้นที่สามแบบนี้นะคะแล้วดึงมาฝั่งขวาค่ะจับเชือกที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะร้อยเข้ามาข้างล่างของเส้นที่สามค่ะของฝั่งซ้ายนะคะ แล้วดึงมาฝั่งขวาแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ทำแบบนี้จนเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะส่วนปลายเชือกนะคะเราก็ทำการมัดได้เลย
ยาวไปยาวไป
นี่นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะนี่ค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้ลายรองเท้าเท่ๆแล้วนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด